ลดไขมันแบบเร่งด่วนง่ายๆแค่ 5 ขั้นตอนนะคะ และก็ที่สำคัญนะ สามารถเห็นผลได้ภายใน 1 เดือนนะ ใครที่อยากจะลดระดับไขมันในเลือดนะคะ เพราะว่ามันเป็นสาเหตุของโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดต่างๆนะคะ ตามพี่การไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่การนะคะ รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยวันนี้เนี่ยพี่การได้รวบรวมนะคะ 5 วิธีการ 5 ขั้นตอนง่ายๆเลยที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถที่จะลดไขมันได้แบบเร่งด่วนมากๆเลย สามารถเห็นผลได้ภายใน 1 เดือนนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ทำตาม 5 ขั้นตอนนี้นะ ซึ่งการันตีเลยว่าทำได้ไม่ยากนะคะ สามารถที่จะลดระดับไขมันได้แบบรวดเร็วเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งความสำคัญของการลดระดับไขมันในเลือดนะคะ มันจะเป็นตัวช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนะ ทั้งกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หลอดเลือดสมองอุดตัน อัมพฤกษ์อัมพาตนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลย ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีเวลานะคะ สามารถเลื่อนไปดูพี่การสรุปได้ที่ 3 นาทีสุดท้ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครที่มีเวลานะ มาฟังรายละเอียดไปพร้อมๆกันค่ะ มาเริ่มกันเลยกับข้อที่ 1 ที่เราจะต้องทำถ้าอยากจะลดไขมันแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือในเรื่องของการดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานนะคะ หลายคนนะคะที่ดื่มน้ำเปล่าน้อยมากเลย ตื่นเช้ามาดื่มน้ำหวาน ดื่มน้ำอัดลม ดื่มชาเขียว ดื่มชาเย็นอะไรอย่างนี้นะ การดื่มน้ำเปล่าเนี่ยจะช่วยทำให้ระดับไขมันในเลือดของเราเนี่ยลดลงได้นะคะ เพราะว่าน้ำเปล่าจะไปเพิ่มอัตราการเผาผลาญพลังงานต่างๆในร่างกายของเรานะคะ เผาผลาญไขมันที่มีอยู่ในร่างกาย เผาผลาญน้ำตาลที่อยู่ในร่างกายของเรานะ ลดได้ทั้งระดับไขมันในเลือด และก็ระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอ ถ้าให้ดีควรดื่มน้ำเปล่าให้ได้อย่างน้อยวันละ 8 แก้วนะคะ ก็จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดของเราลงมาได้ค่ะ ซึ่งพี่การเคยทำคลิปนะคะ ประโยชน์ของน้ำเปล่านะ ซึ่งมันมากกว่าการลดไขมันนะคะ ตามไปดูกันได้ตามลิงก์ด้านบนนี้เลยนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าแค่ดื่มน้ำเปล่าอย่างเดียวเนี่ยประโยชน์ล้นหลามจริงๆนะคะ ถึงข้อที่ 2 ที่เราต้องทำถ้าหากว่าอยากที่จะลดระดับไขมันแบบเร่งด่วนนะคะ ก็คือในเรื่องของการทานผักแป้งต่ำแล้วก็กากใยสูงนะคะ ผักในกลุ่มนี้นะ มันมีแป้งน้อยนะคะ เมื่อไหร่ที่เรากินแป้งเข้าไปน้อย แป้งจะเปลี่ยนไปเป็นน้ำตาลน้อยนะคะ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดระดับไขมันได้นะคะ ในกลุ่มของผักแป้งต่ำแล้วก็กากใยสูงนะคะ อย่างเช่นคะน้า บรอกโคลี บวบ ฟักเขียวนะคะ กลุ่มนี้ให้ไปเลือกรับประทานนะคะ จะช่วยลดระดับไขมันในเลือดได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่เขาเนี่ยแป้งต่ำกากใยเยอะ จะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นไปเลือกทานกันนะคะ มาถึงวิธีการที่ 3 นะ ที่ช่วยพวกเราในเรื่องของการลดไขมันในเลือดแบบเร่งด่วนนะคะ อันนี้โดยไม่ใช้ยานะ ใช้วิธีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเป็นหลักนะคะ ก็คือการลดการบริโภคเนื้อสัตว์ที่ติดมันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหมู3ชั้น หนังไก่นะคะ หรือว่าเนื้อหมูติดมันต่างๆนะคะ เนื้อวัวติดมันนะ ในกลุ่มนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราทานบ่อยๆนะจะทำให้เราเนี่ยได้ไขมันจากสัตว์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะซึ่งจะทำให้คอเลสเตอรอลเพิ่มขึ้น LDL เพิ่มขึ้นและไตรกลีเซอไรด์เพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ให้ลดปริมาณลงนะคะถึงสิ่งที่ 4 ที่อยากให้พวกเราทำถ้าอยากลดไขมันแบบเร่งด่วนนะคะก็คืออยากให้งดบริโภคไขมันทรานทุกชนิดนะคะในส่วนของไขมันทรานนะมันจะเป็นตัวการสำคัญเลยที่จะทำให้เราเนี่ยเกิดปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดตีบนะคะซึ่งเสี่ยงมากๆหากว่าเป็นเส้นเลือดอุดตันที่เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองนะก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้อุดตันเส้นเลือดที่หัวใจก็อาจจะทำให้เกิดอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดหรือว่าหลอดเลือดหัวใจตีบตันได้นะคะอุดตันเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตอันนี้อาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงดไขมันทรานเนี่ยเป็นอะไรที่อยากให้พวกเราเนี่ยแบบว่าต้องทำมากๆเลยนะคะเพราะว่ามันอันตรายจริงๆนะคะและเจ้าไขมันทรานจะอยู่ในรูปไหนบ้างนะคะก็คือในครีมเทียมนะคะใครที่แบบว่าตื่นเช้ามากินกาแฟใส่ครีมเทียมทุกเช้าอันนี้เสี่ยงมากๆเลยเส้นเลือดอุดตันได้ง่ายๆนะคะในกลุ่มที่2ก็คือในกลุ่มของเนยเทียมหรือว่ามาการีนนะคะใครที่ชอบกินโรตีไขมันทรานล้วนๆนะคะเลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะถ้าเลี่ยงยังไม่ได้ให้ลดปริมาณลงนะคะและอันที่3ก็คือในกลุ่มของเนยขาวนั่นเองนะคะเนยขาวจะอยู่ในอุตสาหกรรมเบเกอรี่ซะเป็นส่วนใหญ่นะคะใครที่ชอบทานเบเกอรี่นะคะกลุ่มนี้จะมีไขมันทรานซ่อนอยู่นะคะเพราะฉะนั้นทานได้แต่อย่าทานบ่อยนะคะพยายามเลี่ยงพยายามลดและพยายามงดจะได้ช่วยลดระดับไขมันในเลือดลงมาได้นะคะถึงข้อสุดท้ายนะคะตัวช่วยที่จะทำให้เราสามารถที่จะลดไขมันได้อย่างเร่งด่วนนะคะทำง่ายๆด้วยก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนั่นเองนะคะหลายๆคนมีความรู้สึกว่าการออกกำลังกายจะต้องใช้เวลานานหรือเปล่าจะต้องแบบชั่วโมงหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะพี่การบอกเลยว่าถ้าสมมติว่าเราเริ่มออกกำลังกายนะถ้าไม่มีเวลาเอาน้อยๆก่อนก็ได้เพราะว่าไม่ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะการออกกำลังกายก็ได้ประโยชน์หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ไปออกกำลังกายกันถ้าเป็นไปได้นะสัปดาห์ละประมาณ 3-5 ครั้งนะคะปริมาณที่แนะนำในเรื่องของการออกกำลังกายนะให้ได้ประโยชน์ให้ได้ประสิทธิภาพแบบมากที่สุดเลยก็คือครั้งหนึ่งประมาณสัก 30-45 นาทีนะคะแล้วก็สัปดาห์หนึ่งประมาณ 3-4 ครั้งนะอาจจะด้วยวิธีไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นว่ายน้ำวิ่งออกกำลังกายหรือว่าเดินอะไรอย่างนี้นะได้หมดเลยนะคะเมื่อไหร่ที่เราออกกำลังกายมันจะกระตุ้นการเผาผลาญไขมันที่อยู่ในร่างกายและถ้าหากว่าใครที่ออกกำลังกายด้วยและร่วมกับการทำ IF ด้วยก็จะทำให้การลดไขมันในเลือดเนี่ยเห็นผลได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะจบไปแล้วนะคะกับ 5 ขั้นตอนง่ายๆถ้าหากว่าใครที่อยากจะลดระดับไขมันในเลือดแบบเร่งด่วนเอาแบบเห็นผลได้ภายใน1เดือนนะคะไปทำตามกันเลยนะ5ข้อนี้ทำได้ง่ายๆและเห็นผลจริงๆเดี๋ยวพี่การทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรบ้างนะคะ 1. ดื่มน้ำเปล่าแทนน้ำหวานนะ ถ้าเป็นไปได้น้ำหวานน้ำอัดลมอยากให้เลี่ยงนะคะ 2. ทานผักที่มีแป้งต่ำแล้วก็กากใยสูงๆนะคะ ช่วยได้ทั้งลดไขมันแล้วก็ลดระดับน้ำตาลในเลือดด้วยนะคะ 3. ลดการทานเนื้อสัตว์ติดมันหมู3ชั้นหนังไก่นะคะ กลุ่มนี้อยากให้เลี่ยงนะคะ 4. งดไขมันทรานส์ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปของครีมเทียม เนยเทียม หรือว่าเนยขาวนะคะ และสุดท้ายอันที่ 5 ก็คือในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ และร่วมกับการทำ IF อันนี้จะเห็นผลได้แบบว่าอย่างชัดเจนแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ไปลองทำกันดูกับ 5 ขั้นตอนง่ายๆ ลดไขมันได้อย่างเร่งด่วนนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่การก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดนะคะสาระดีๆจากพี่การนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่การรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ